เพราะเราเชื่อว่า
ว่า
คนทุกคนสามารถวิ่งมาราธอนได้
ไม่ได้
ได้อะถูกแล้ว
อ้าวแล้ว
คุณผู้ชมครับ รายการ Healthy Friday กับไมค์ครั้งนะครับ กับซีรีส์วิ่งกับอาจารย์ต้น จึงได้คัดเลือกอาสาสมัครทั้งหมด ห้า ท่าน เพื่อมาฝึกซ้อมการวิ่งอย่างถูกวิธี และปลอดภัยกับอาจารย์ต้นชลชัยอานามนาถเป็นเวลาทั้งหมด สี่ เดือน เป้าหมายอยากให้อาสาสมัครทั้ง ห้า ท่านนะครับ วิ่งมินิมาราธอนได้ก็คือ สิบ กิโลเมตร และตอนนี้ The Venture ทั้ง ห้า ท่าน รอเปิดตัวอยู่ตรงนี้แล้วครับ เท่าที่ฟังดูดูเป็นข้อจำกัดมากกว่าจะเป็นโอกาส อย่างนี้แต่ละท่านสามารถฝึกซ้อมและวิ่งตามเป้าหมาย สิบ กิโลเมตร ได้เหรอครับพี่ต้น
ก็ได้ครับแต่ก็อย่างที่บอกครับว่าก็ตามตามความเหมาะสมนะครับเพราะงั้นแต่ละท่านก็อาจจะคนละเป้าหมายกันใช่ไหมบางท่านก็คือได้สิบโลแต่อาจจะใช้เวลามากนิดนึงก่อนอีกท่านหนึ่งก็โอเคอาจจะเวลาน้อยกว่านั้นแต่ทุกคนสามารถทำได้หมด
อืม ครับ แสดงว่าทุกคนสามารถทำได้นะครับเพียงแต่ว่าเราต้องเริ่มต้นจาก
ประเมินและทดสอบสมรรถภาพก่อน
การประเมินและทดสอบสมรรถภาพครับ การทดสอบสมรรถภาพร่างกายเราจะเริ่มต้นที่ความอ่อนตัวครับความอ่อนตัวมันสำคัญกับการวิ่งยังไงพี่ต้น
ถ้าเราดูในเรื่องของการก้าวการยึดตึงของกล้ามเนื้อใช่ไหมถ้าคนที่ความอ่อนตัวไม่ดีปุ๊บเราวิ่งสักพักเดียวนะโอ้โหกล้ามเนื้อตึงแล้ว
โอ
เมื่อยแล้วสักพักเดียว
้ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมครับใครที่วิ่งวิ่งอยู่แล้วเราทำไมตึงกว่าเพื่อนแสดงว่าเราอาจจะความอ่อนตัวไม่ดีที่เราจะทดสอบไงครับพี่ต้น
ตัว เดี๋ยวให้บ๊วยสาธิตแล้วกันนะครับ
นอนนะครับ
เริ่มจากการงอเข่าครับยกเท้าขึ้นมาสี่สิบห้าองศานะครับ หรือว่าขึ้นมาประมาณครึ่งหนึ่งนะฮะครึ่งหนึ่งอพอได้แล้วลองเหยียดเข่านะครับยืดค้างไว้โอเคใน step แรกเราผ่านละคราวนี้ขึ้นมาอีกครับงอเข่านิดนึงได้ครับขึ้นมาให้เก้าสิบองศา นะครับเก้าสิบอยู่ตรงนี้นะครับเก้าสิบ
ครับผมอันนี้ตึงแล้วครับ
อ่าใช่ไหมเพราะงั้นตรงเนี้ยของของบ๊วยเนี่ยบ๊วยอยู่ในระดับกลางเพราะว่าถ้าถ้าได้เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะอยู่เก้าสิบหรือว่าเกินเก้าสิบขึ้นไปนะครับโดยที่เหยียดขานะครับ
โอ้ เอาลองดูเลยครับมา
เดี๋ยวเราจะเริ่มจากเท้าขวาก่อนนะครับให้ยกขึ้นมาสี่สิบห้าองศานะครับงอเข่าช่วยนะครับค้างไว้นิดนึงก่อนพอได้แล้วเราเหยียดยืดเข่าออกไปครับ อ่าโอเคครับคราวนี้เรางอเข่าครับยกเท้าขึ้นมาประมาณเก้าสิบองศามากที่สุดที่เราจะไปได้นะครับแล้วก็ค่อยๆเหยียดเข่าครับ
หุยนี่นี่เท่าที่ดูตอนนี้นะครับโอ้พี่แอปเปิลกับพี่ส้ม
เหยียดเข่าค้างไว้ อ่าฮะ
อุ้ย
ก็อย่างที่บอกนะฮะถ้าความอ่อนตัวดีในเรื่องของการจะเมื่อยตึงหรือว่าการจะคืนสภาพเวลาที่กล้ามเนื้อตึงและการจะคืนกลับมาเนี้ยเขาก็ใช้เวลาได้ดีกว่าเอาล่ะคราวนี้จะเป็นอีกข้างละข้างซ้ายอ่า
ขาซ้าย ไปครับ
นะครับสี่สิบห้าองศาเหมือนเดิมนะครับงอแล้วค่อยๆเหยียดครับ
หลักการงอเข่าขึ้นมาก่อนแล้วค่อยเหยียดตอนสี่สิบห้าองศานะครับ
เวลาที่ทำเราหายใจปกตินะครับไม่กั้นหายใจอ่าพอได้แล้วขึ้นมาเก้าสิบครับเริ่มจากงอก่อนก็ได้ครับแล้วค่อยๆเหยียดยืดเข่าขึ้นครับนะครับค้างไว้นิดนึง
อันนี้ทางนี้ไม่ได้แล้วครับ
นะครับอันนี้ไม่ได้
พึกนี่ตึงแล้ว
ของคุณพึ่งนี่ก็จะค่อนข้างได้น้อยนิดนึงเพราะงั้นก็จะเห็นว่าความอ่อนตัวจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับซึ่งก็เป็นปกตินะครับในกรณีของผู้ชายเพราะส่วนใหญ่ผู้หญิงจะมักจะดีกว่าอยู่แล้ว
ครับ ถ้าเกิดเรารู้แล้วว่าเราต่ำกว่าเกณฑ์
ครับ
เราจะเพิ่มความอ่อนตัวจากการฝึกซ้อมยังไงพี่ต้น
อ่า ก้มตัวพับตัวลงครับนะครับมือเหยียดยืดนะครับค้างไว้ด้านหน้าก่อนนะครับตอนแรกค้างไว้ด้านหน้าเราก็จะเห็นว่าบางท่านก็จะแตะถึงบางท่านก็แตะไม่ถึงนะครับเราก็พยายามเหยียดยืดไปโน้มตัวไปมากที่สุดนะครับแล้วเราก็เหยียดยืดนะครับสลับขวาซ้ายนะครับเหมือนเราวาดครึ่งวงกลมนะครับไล่
โอ้
ตัวกล้ามเนื้อก็จะมีความหลากหลายใช่ไหมครับถ้าเราก้มมือพับข้างหน้าเดิมก็จะเป็นแค่ลายหน้าที่ของกล้ามเนื้อนั้นแต่ถ้าไปงี้ก็จะได้หลากหลายมากขึ้นแล้วก็ในกรณีของคนที่ตัวแข็งมากๆนะอย่างคุณอัดกับคุณพึกเนี่ยอาจจะให้เราค้างไว้ก่อนนะครับยังไม่ต้องเน้นเคลื่อนที่มากให้ค้างไว้ก่อนแต่ละจุดนะครับ
อ๋อ อ๋อ ไม่กั้นหายใจนะครับวันนี้ไม่กั้นหายใจนะครับ
อ่าไม่กั้นหายใจครับ
การทดสอบต่อไปนั่นคือการทดสอบความแข็งแรงของขาครับ
กล้ามเนื้อขาโอ้โหยิ่งถ้าบอกว่าเรื่องวิ่งปุ๊บนะมันแน่นอนอยู่แล้วเพราะโดยหลักเลยเราใช้จากขาใช่ไหมครับแล้วก็ในเรื่องของวิ่งเนี่ยมันเป็นเรื่องของการทรงตัวด้วยการเคลื่อนที่ด้วย
เราจะทดสอบยังไงครับพี่ต้น
ให้ทำท่าสควอตคือท่าย่อเท้ากว้างวางช่วงไหล่นะครับ
ครับผม
มือสองข้างประสานกันจับอยู่ระดับอกเวลาที่เราย่อนะครับให้นึกว่าเราจะพยายามเหยียดสะโพกไปหาเก้าอี้นะครับเหยียดสะโพกไปหาเก้าอี้ลงนะครับลงก็ให้อยู่ประมาณนี้ฮะนะครับไม่ไม่ต้องเกินเข่ามากนะครับศีรษะหลังสะโพกพยายามให้เป็นเส้นตรงนะครับไม่
ผมได้กว่านี้อีกนะครับโอ้โหอวดอะอวดอะ
อ่าพอแล้วครับพอ เหยียดขึ้นคราวนี้เราก็ทำให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราทำได้
จำนวนครั้งเท่าไหร่
ใช่ แล้วก็เอาไปเปรียบเทียบตัวเกณฑ์นะครับ
หนึ่ง
เริ่มครับลงลง
เริ่มครับหนึ่ง
อ้าวขึ้นหนึ่งมาลง
หนึ่งขึ้น สอง
ขึ้นนะครับตัวตรงๆไหมครับตัวตรงๆไหมครับตัวตรงๆไหมครับหายใจ
หายใจนะครับไม่กั้นหายใจนะสาม ขึ้น
คุมแนวเข่าศีรษะหลังสะโพกเป็นเส้นตรง
ห้า ลง ขึ้นสิบหกพึกไม่ไหวแล้วครับลง
ดีครับ
ขึ้นเจ็ด
คุณพึกพยายามย่อสะโพกมาย่อสะโพกมาอย่าโน้มตัวไปข้างหน้ามากคุมการหายใจเช็คเข่าศีรษะหลังสะโพก
ลง ขึ้น ยี่แปด ลง ขึ้น
ดีครับ
เก้า ลง ขึ้น
ดีครับนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
สามแปด ลง ขึ้นสี่เอ็ดลง ขึ้นสี่สองพึ่งไม่ไหวแล้วสี่เอ็ดนะครับลง ขึ้นสี่สามลง ขึ้นสี่สี่ ลง ขึ้นสี่สิบห้า
พอเถอะครับ
พอ
พอทุกท่านผ่านหมดเลยครับคุณพึ่งเมื่อสักครู่ได้เท่าไหร่ครับ
ผ่าน สิบเอ็ด
สี่ห้า
เฮ้ยสี่สิบเอ็ด
อ๋อสี่สิบเอ็ด
สุภาพสตรีเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ประมาณสามสิบห้าถึงเอ่อสามสิบสามถึงสามสิบห้า
แสดงว่าทุกคนผ่านเกณฑ์
ซึ่งผ่านหมดแล้ว ของผู้ชาย
ครับ
จะอยู่ประมาณสี่สิบห้า
ถ้าเกิดคนไม่ผ่านเกณฑ์อย่างเงี้ยต่ำกว่าเกณฑ์เขาจะมีผลยังไงเวลาเขาฝึกวิ่งเลยโดยที่ไม่เพิ่มความแข็งแรงครับ
คนโดยทั่วไปเนี่ยตอนแรกก็วิ่งท่าก็ปกติอยู่ครับพอเริ่มเหนื่อยมากๆหรือกำลังขาไม่ได้แล้วก็จะเริ่มเปลี่ยนทิศทางแล้วขาแบะมั่งขาเข่าลงมาข้างในมั่งพอเริ่มคือจะพยายามใช้ไอ้กล้ามเนื้อส่วนอื่นเข้ามาช่วยเยอะขึ้น
ส่งผลต่อการบาดเจ็บแน่นอนอ่าอ๋อ
ใช่มีความเสี่ยงมากขึ้น
วิธีการเพิ่มไหมครับพี่ต้น ถ้าไม่แข็งแรงเราจะเพิ่มส่งเสริมกล้ามเนื้อขายังไง
ครับ ใช่ครับที่ง่ายๆก็คือเราเราจะใช้เรื่องของการก้าวย่อก็ใช้เรื่องการก้าวย่อก้าวย่อแต่เราเหมือนเราเดินก้าวย่อเหมือนเราเดินก้าวย่อ
วิ่งยาวๆเลย
สักประมาณสิบเก้าแล้วก็เดินกลับมาใหม่แล้วก็ทำรอบที่สองนะครับแรกๆก็อาจจะประมาณสัก สองสาม รอบเงี้ยครับมันก็จะทำให้เรื่องของกำลังขาดีขึ้น
แล้วท่านี้ครับสำหรับคนน้ำหนักตัวเยอะมันจะมีผลอะไรกับเข่า หรือว่าสะโพก
นี่ก็เป็นคำถามที่ดีแล้วครับอันแรกก็คือถ้าถ้าสังเกตนะครับทุกครั้งที่ผมบอกว่าเวลาที่เราก้าวผมจะพยายามให้เข่าเราไม่เกินไปเท้าใช่ไหมเราจะไม่ให้ไปอย่างนี้เพราะถ้าไปเงี้ยแน่นอนเลยครับน้ำหนักตัวเท่าไหร่ก็จะยิ่งลงเพราะงั้นเราจะให้ตัวตรงๆลงมาตรงๆลงที่ขาข้างหลังนะครับอันที่สองถ้าเรายังฟิตไม่มากเราก็จะย่อเท่าที่เราไปได้นะเราก็จะย่อเท่าที่ได้เฮ้ยพอเราเริ่มแข็งแรงขึ้นเราก็จะย่อเริ่มมากขึ้นย่อเริ่มมากขึ้นแต่ถ้าเรายังย่อไม่ได้เรายังไม่มั่นใจเราก็จะย่อแค่ในระดับหนึ่งก่อนนะครับงั้นตรงนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่ง
ต่อไปเป็นการทดสอบความแข็งแรงทนทานของแกนลำตัวเริ่มต้นยังไงครับ
เราจะเริ่มจะทำท่าแพลงนะครับหรือว่าท่าท่อนไม้นั่นเองอ้าวเดี๋ยวบ๊วยลองสาธิต
อ่า มา
ศอกอยู่นะครับแนวเดียวกับหัวไหล่นะครับศีรษะหลังสะโพกขานะครับให้เป็นเส้นตรงนะครับเวลาที่ทำเนี่ยบางทีเราจะเห็นก็คือบางทีสะโพกต่ำใช่ไหมลงแอนลงไปนะครับหรือบางทีมีการโก่งตัวขึ้นมาอย่างนี้เราไม่นะครับหรือบางครั้งหมดแรงปุ๊บแอบเอาเข่าลงอย่างนี้เราก็ไม่นะครับทำไปเรื่อยๆมากที่สุดเท่าที่เราจะทนไหวนะครับขาเหยียดยืดเหมือนมีคนดึงขาเราไปนะครับค้างไว้นิดนึงดีครับยี่สิบห้าวิ
แก้ไม่ไหวเลยอะ
สามสิบครับของคุณแก้มสามสิบนะครับตอนนี้เท่ากับอายุคุณลุงบ๊วยแล้วครับ
ไม่ใช่ของลุงบ๊วยสี่สิบสี่ครับ
หกสิบผ่าน
เอาพลึกไม่ไหวแล้วพลุกยืน
นะครับผ่านมาแล้วหนึ่งนาทีนะครับผ่านมาแล้วหนึ่งนาทีนาทีครึ่งผ่าน อ้าวมา พี่เปิ้ลนะครับนาทีครึ่งนะครับ นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
โอ้โหเหงื่อแตกพี่ส้ม
ไม่ไหวแล้ว
อ่าครับ นาทีห้าสิบห้านะครับพี่ส้ม อ้าวพี่อาจครับพอครับผม
ทำไมถึงต้องสองนาทีพี่ต้นเมื่อกี้พี่ต้นดูแบบอยากให้ทุกคนถึงสองนาทีคืออะไรครับ
ใครสามารถทนเกินสองนาทีเนี่ยแสดงว่าสุดยอดเลยในเรื่องของแกนลำตัวความทนทานของแกนลำตัวดีมาก
ห้าสิบห้า
อ้าว
เราเราป่วยเป็นอะไรนะเราอะ
นาทีห้าสิบห้า
มะเร็งเต้านมค่ะ
โอ้นึกว่าไข้หวัดใหญ่ แข็งแรงมากนะ
อย่างคนอ้วนนะคะเราจะพัฒนาหรือว่าจะออกกำลังกายหรือว่าทำท่าทางไหนให้มันพัฒนาความแข็งแรงหรือว่าความทนทางด้านแกนลำตัว
คนส่วนใหญ่เวลาที่จะฝึกกล้ามเนื้อหน้าท้องใช่ไหมครับมักเรื่องของซิทอัพทำ crunch หรือว่าทำ plank โดยภาพรวมเรายังไม่ได้เพราะงั้นเราอาจจะต้องฝึกง่ายๆก่อนเรานอนนะครับมือมือเราพยายามเหยียดยืดไปที่พื้นนะครับเกร็งหน้าท้องนะครับเหมือนกับออกแรงที่หน้าท้องยกไหล่ขึ้นยกศีรษะขึ้นนะครับขึ้นมาเท่าเท่าที่ได้แล้วครับแขนก็พยายามเหยียดยืดไปนะครับช่วงแรกเราอาจจะใช้ฝึกพวกนี้ก่อนนะครับให้เหมือนมีการเกร็งค้างไว้นะครับ
เก่งเข้าไว้
ขึ้นขึ้นนะครับเกร็งค้างไว้นะครับสักนิดหนึ่งอ้าวลงไล่สลับนะครับลงลงลงสลับขึ้นหายใจออกนะครับ ขึ้นนะครับเกร็งค้างไว้ หนึ่งสองสามลงนะครับส่วนนี้เริ่มดีขึ้นแล้วใช่ไหมครับเราอาจจะมีการเพิ่มนะครับทุกครั้งที่พอเราขึ้นมาด้วยนะครับมืออยู่ข้างล่างนะครับเท้าสองข้างให้พ้นพื้นขึ้น ยกพ้นพื้นเลยยกยก นะครับขึ้นนะครับเก่งนะครับยกไหล่พ้นพื้นขาสองข้างยกค้างไว้นิดนึงนะครับลงหลังจากนั้นเราจะขึ้นเหมือนกับเป็นตัว วี เลยลงนะครับขึ้นปุ๊บเหยียดยืดนะครับขาเหยียดมือ
ค้างไว้เหรอ
ค้างไว้นิดนึงขึ้นค้างไว้นิดนึง
โอเค ว่าชื่อฮึบ
ค้างไว้นิดนึงอ่าแล้วก็ลงนะครับ อ่าแล้วก็ขึ้นนะครับไล่สลับนะครับเหยียดยืด
ไม่ได้ง่ายนะครับผม ต่อไปนะครับคือการทดสอบความแข็งแรงของระบบหัวใจและระบบไหลเวียนเลือดครับ
ครับผม
มันเกี่ยวข้องกับการวิ่งไงพี่ต้น
อันนี้ก็ตอบตรงตัวเลยใช่เพราะวิ่งปุ๊บมันก็ต้องเห็นอยู่แล้วมันต้องมีการทำงานต่อเนื่อง
ชัดเจนเลย ฟิตไม่ฟิตคืนนี้เลย
อ่าตัวหัวใจระบบไหลเวียนนะครับตัวนี้เราจะให้ทำสามนาทีนะครับให้ก้าวขึ้นลงเนี่ยนะครับต่อเนื่องก้าวขึ้นก่อนนะครับส้นเท้านะครับลงไปเท้าอันนี้ก็จะจำลองกับเหมือนกับเวลาที่เราเคลื่อนที่หรือการวิ่งอ่ะเพราะเวลาเราวิ่งอ่ะเราก็ต้องยกก้าวอยู่แล้วนะครับวางใช่ไหมไล่ก้าวแล้วเราก็จะให้ทำสามนาที
ครับ
ต่อเนื่องด้วยจังหวะแบบนี้นะครับพอสามนาทีเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะดูชีพจรนะครับว่าอยู่ที่เท่าไหร่ใช่ไหมครับ
ทุกคนมีที่วัด heart rate อยู่แล้ว
ทุกคนก็มีอยู่แล้วนะครับพอหลังจากนั้นปุ๊บอีกหนึ่งนาทีนะครับลองดูว่าการคืนสภาพเราไวแค่ไหนถ้าเราสามารถคืนสภาพมาใกล้เคียงกับช่วงแรกที่ชีพจรเราเริ่มนั่นแสดงว่าโอ้โหเรามีความฟิตของร่างกายดีมาก
อืม
แต่ถ้าอีกหนึ่งนาทีปุ๊บเรามาดูเนี่ยโอ้โหมันห่างไกลจากไอ้ตรงค่าที่เราเริ่มต้นโอ้โหอันนี้แสดงว่าร่างกายเราอาจจะต้องฝึกซ้อมมากกว่านั้นอีกพร้อมครับอ้าวเริ่มครับเริ่มลงลงนะครับขึ้นขึ้นลงลงช้านิดนึงขึ้นขึ้นลงลงเวลาขึ้นนะครับส้นเท้าขึ้นลงไปเท้าลงนะครับ
ตอนนี้ heart rate ผมอยู่ที่
ขึ้นขึ้น
เก้าสิบหกแล้วนะครับ
ลงลง
ผมต้องสงสัยเลยว่าคุณส้มโกหกหรือเปล่าตอนที่บอกว่าแค่สองร้อยเก้าก็เหนื่อยแล้ว
ขึ้นขึ้น ลงลง ขึ้นขึ้น
นี่ดูแข็งแรงมากเลยอะ
ลง ลง ขึ้นขึ้น
มันวิ่งเร็วไปหรือเปล่าไม่รู้
ลง
เออ
ลง
ค่ะ
สองนาทีผ่านครับ
โอ้สบาย
เยี่ยมมากนาทีสุดท้ายขึ้นขึ้นลงลงโอเคดูชีพจรตัวเอง
พี่ต้นครับเป็นยังไงบ้างครับแต่ละคนรอบแรก
ครับ ถ้าไล่ดูใช่ไหมครับอ่าร้อยยี่สิบหรืออะไรเนี่ยพวกนี้ก็คือโอเคก็ตามนั้นอยู่แล้วนะครับอาจจะมีน้อยหน่อยก็คือคุณแก้มนะไม่ถึงร้อยเลยซึ่งแสดงให้เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของตัวหัวใจระบบไหลเวียนเฮ้ยคุณแก้มค่อนข้างดีเลยนะ
นางฟิตนะเอ้า
ใช่ก็แก้มได้
ผ่านไปแล้วหนึ่งนาทีพี่ต้นรอบสองแต่ละคนครับพี่ส้ม แต่ละคนมีอัตราการเต้นของหัวใจเนี่ยลดลง
ใช่ครับ
มันแสดงถึงอะไรครับหลังจากผ่านไปแล้วหนึ่งนาที
มันเรื่องการฟื้นตัวนะครับส่วนใหญ่ทุกทุกคนอ่ะควรจะต้องมีการลดลงหรือว่าใกล้เคียงกับช่วงแรกที่เราเริ่มต้นนะครับเพราะงั้นไอ้ตัวนี้ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีแล้วว่าเพราะแต่ละท่านลดลงหมดเลยการพัฒนาเรื่องของตัวระบบหัวใจหรือว่าระบบไหลเวียนเนี่ยจริงๆเราสามารถฝึกได้หลากหลายนะครับเป็นเรื่องของการเดินก็ได้วิ่งก็ได้แต่ในกลุ่มอาสาสมัครของเราเนี่ยส่วนใหญ่คือเรื่องของวิ่งนะครับเพราะงั้นเราก็ต้องฝึกเรื่องของวิ่งถ้าเราฝึกวิ่งอย่างเดียวนะครับแล้วเราบอกว่าหัวใจเราแข็งแรงวันหนึ่งเราไปขี่จักรยานมันอาจจะไม่ได้ดีอย่างที่เราคิดก็ได้เนื่องจากว่าความคุ้นเคยเราฝึกแต่วิ่งกล้ามเนื้อเคยชินแบบนี้หัวใจระบบหัวใจเคยชินแบบนี้เมื่อเวลาที่ไปขี่จักรยานมันก็อาจจะไม่ใช่ว่าจะไปขี่จักรยานแล้วจะได้ดี
ทำให้เราเข้าใจว่าเราฝึกวิ่งไม่ใช่ว่าเราปั่นจักรยานจะดีเหมือนกับที่เราฝึกวิ่งใช่ไหมถ้าเราอยากดีทั้งหมดก็ต้องเฉลี่ยฝึกกันไปถูกไหมพี่ต้น
ครับ
อ่า เอาละครับมาถึงบทสรุปแล้วแต่ละคนมีความคิดมีความรู้สึกอะไรที่มันแปลกใหม่ในชีวิตสิ่งที่ไม่เคยคิดมาก่อนเกินคาดอย่างไรบ้าง
น่าจะเป็นความที่มันได้ไม่ตามเกณฑ์อย่างเรื่องของความอ่อนตัว ซึ่งผมไม่เคยรู้มาก่อนว่าการวิ่งเนี่ยความอ่อนตัวเนี่ยมันสำคัญนะครับ ผมก็อาจจะต้องไปพัฒนาตรงนี้ให้มากขึ้น
อืม
อย่างแก้มก็คืออันที่เหนือความคาดหมายเลยคือว่าเราคิดว่าเราเป็นคนอ้วนแน่นอนไอ้เรื่องความแข็งแรงด้านรูปร่างร่างกายแล้วก็กล้ามเนื้อเนี่ยเราเราสู้กับคนที่เขาผอมหรือว่ามีสมรรถนะที่ดีกว่าเราไม่ได้แต่ว่าประหลาดใจตรงที่ว่าทำไมอัตราการเต้นของหัวใจเราค่อนข้างดีฉะนั้นก็คนอ้วนก็สามารถที่จะออกกำลังกายแล้วก็อึดได้ค่ะ
มีความหวังเห็นแสงสว่างปลายอุโมงค์
ใช่ค่ะ
และที่สำคัญครับการวิ่งที่ถูกวิธีเนี่ยเราตั้งใจท่านปูพื้นฐานก่อนไม่งั้นเราต้องฝึกวิ่งไปแล้ว
ใช่
มันสำคัญมากเพราะฉะนั้นนะครับใครที่อยากได้รูปแบบหรือตารางการทดสอบสมรรถภาพร่างกายเรามีให้ครับสามารถไปดาวน์โหลดได้ที่ Facebook Mahidol Channel ติดตามพวกเราได้นะครับกับห้าอาสาสมัครกับรายการที่ชื่อว่า Healthy Friday